สวัสดีครับ พวกเราทีมผมมาเข้าร่วมเฉยๆครับ จากโรงเรียนเชียงกลมวิทยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการสร้างโลกเสมือนจริงด้วยระบบเทคโนโลยี สำหรับหัวข้อที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ คือสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเลยครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่เรายกตัวอย่างมานำเสนอในวันนี้นะครับ มีสี่สถานที่ด้วยกันครับ สำหรับสถานที่แรกจะเป็นภูลมโลอำเภอด่านซ้ายครับ เราสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่รูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ และเรายังสามารถ วาร์ปไปดูสถานที่จริงๆแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ครับ
ที่นี่คือโมเดลจำลองของถนนคนเดินที่พวกผมจำลองขึ้นมานะครับ ถนนคนเดินจะมีร้านค้าขาย เช่น ร้านอาหาร ร้านกาแฟ บ้างก็นำสินค้าต่างๆมากมาย มาวางขายหน้าบ้าน เช่น เสื้อผ้าของที่ระลึก ของ สินค้าพื้นเมือง สุดท้ายนี้ พวกเรากลุ่มผมมาเข้าร่วมเฉยๆครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ